สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เรามีบันทึกการเดินทางส่วนตัวค่ะ เป็นเรื่องของคุณพ่อกับลูกสาวไปเที่ยวพนมเปญกัมพูชาด้วยกัน 7 วัน
ครับ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นบันทึกที่ผสมผสานประสบการณ์ตรงเข้ากับข้อมูลน่ารู้ต่างๆ เลย จุดมุ่งหมายคืออยากสัมผัสวัฒนธรรม ภาษา อาหาร ความเป็นอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็สนุกไปด้วยค่ะ
อืมครับ คือแหล่งข้อมูลนี้ผมว่าให้ภาพรวมพนมเปญที่น่าสนใจนะ ในแง่ความสะดวกสบาย ค่าครองชีพเบื้องต้น แล้วก็เป็นมุมมองการเที่ยวที่เน้นเด็กจริง ๆ ซึ่งมันต่างจากทริปแบบทั่วๆไปที่เราเห็นกัน
ใช่เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ความประทับใจแรกจากบันทึกนี้คือ พนมเปญเนี่ยเดินทางค่อนข้างสะดวกนะ สถานที่สำคัญในเมืองเหมือนจะไม่ไกลกันมากบางทีก็เดินถึงกันได้
อ๋อครับ
แล้วผู้คนก็ดูเป็นมิตรนะคะ ยิ้มแย้มดี ส่วนการเดินทางด้วยตุกตุกอันนี้สะดวกมาก เขาบอกว่าเรียกผ่านแอปชื่อ Pass App ค่ะ คล้ายๆ Grab บ้านเรา
ครับ มีแอปด้วย
ค่ะ กดเรียกแป๊บเดียวรอไม่นานเลย ค่าโดยสารก็ชัดเจนไม่ต้องต่อรองให้วุ่นวาย เฉลี่ยเที่ยวละประมาณ 5,000 เรียวก็น่าจะราวๆ 45 บาทไทยค่ะ
ครับ ไอ้จุดที่ใช้แอปนี้น่าสนใจนะ คือมันชัดเจนดี ลดปัญหาต่อรองราคาไปได้เยอะเลย แต่ในทางกลับกันข้อมูลก็บอกว่าค่าอาหารค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน เฉลี่ยแล้วมื้อหนึ่งเกิน 10,000 เรียวก็ประมาณ 84 บาทไทย
อืม
แม้แต่น้ำเปล่าหรือห้องน้ำสาธารณะบางทีก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ ประมาณ 1,000 เรียว
โห ครับ แล้วเรื่องเงินนี้เขาก็บอกว่าใช้ได้ทั้งดอลลาร์สหรัฐทั้งเรียวกัมพูชาเลย แต่เหมือนจะมีข้อแม้นิดหน่อย
ค่ะ ต้องระวังเรื่องสภาพแบงก์ดอลลาร์ ต้องใหม่จริง ๆ ค่ะ อันนี้ย้ำเลย
ครับ ต้องใหม่เอี่ยมเลย
ทีนี้มาดูเรื่องผ่านการเดินทางกันบ้างนะคะ ทริปนี้คือเขาไม่ได้เน้นเที่ยวอัดแน่นแบบเก็บทุกที่เลย แต่ให้ความสำคัญกับพวกสวนสาธารณะ
ครับ
สนามเด็กเล่นในห้าง เพื่อให้ลูกสาวได้เจอเด็กคนอื่น ๆ ได้เล่นด้วยกัน มีตารางคร่าวๆ คือแบบเช้าเที่ยวบ่ายพักผ่อน ซึ่งส่วนใหญ่ช่วงบ่ายก็ไปอยู่ห้างเอออนกันค่ะ
อ๋อครับ การปรับแผนให้เข้ากับเด็กนี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย จะเห็นว่าห้างอีออนเนี่ยกลายเป็นเหมือนจุดหมายหลักช่วงบ่ายไปเลยนะเกือบทุกวัน
ใช่ค่ะ เกือบทุกวันเลย
เพราะมีโซนให้เด็กเล่นแล้วก็เป็นที่พักผ่อนของครอบครัวไปในตัว ซึ่งมันสะท้อนการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของเด็กจริง ๆ มากกว่าจะแค่ตระเวนดูที่เที่ยวอย่างเดียว
แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักน่าสนใจเยอะเลยนะคะ อย่างตอนไปวัดพนม ตั้งใจจะไปวัดแต่ดันเจอสนามเด็กเล่นก่อนซะงั้น
อ้าว
ก็เลยให้ลูกเล่นจนพอใจไปเลยค่ะ สุดท้ายได้เพื่อนใหม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ครับ เป็นธรรมดาของทริปมีเด็กนะครับเนี่ย
จริงค่ะ อีกเรื่องที่น่าทึ่งมากคือตอนไปพิพิธภัณฑ์ตวนแสลง หรือตวนแสลง Genocide Museum ค่ะ
ครับ ที่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าทึ่งคือลูกสาวเขาเป็นคนอยากไปเอง แล้วเธอก็ให้ความสนใจมากจริง ๆ ถึงขนาดได้ถ่ายรูปกับผู้รอดชีวิตที่นั่นด้วยค่ะ
โหอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือการที่เด็กเป็นคนอยากไปเองเนี่ย มันเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้สัมผัสประวัติศาสตร์โดยตรงเลยนะ
ค่ะ
แล้วนอกจากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การที่ลูกสาวเขาได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ทั้งเด็กกัมพูชา เด็กต่างชาติ ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ยุโรปในสนามเด็กเล่น หรือตรงลานกิจกรรมริมน้ำเนี่ย
อืม
ได้เล่น รีรีข้าวสาร มอญซ่อนผ้า หรือเต้นรำด้วยกัน มันเหมือนเป็นการฝึกใช้ภาษาไปในตัวเลยนะ ทั้งอังกฤษ ทั้งพยายามสื่อสารภาษาเขมร ได้เห็นความสำคัญของการสื่อสารจากประสบการณ์จริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ได้ใช้จริงเลย นอกจากนี้ก็มีเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างเรื่องแลกเงิน
ครับ
เขาแนะนำว่าควรแลกแบงก์ดอลลาร์ย่อยๆ ที่สภาพใหม่ ๆ หน่อย จากไทยไปเลยจะดีที่สุดค่ะ
อ๋อ แลกจากไทยไปเลย
ค่ะ แล้วก็ตลาดกลางหรือ Central Market อันเนี้ยเป็นแหล่งรวมของฝาก อาหารการกินเยอะเลยที่นั่น ผู้เขียนเขาได้ลองน้ำอ้อยใส่มะนาวบอกอร่อยมาก ราคา 4,000 เรียว
น้ำอ้อยใส่มะนาวน่าลองครับ
ค่ะ แล้วก็มี7-Eleven เป็นที่พึ่งเวลาอยากคุมงบได้ มีที่นั่งกินชั้นบนด้วยนะคะ
ครับเซเว่นนี่ช่วยได้เสมอ <laughs> ส่วนเรื่องที่พักนี่ก็น่าสนใจนะครับ ตอนแรกเหมือนจะวางแผนเปลี่ยนโรงแรมบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากให้ได้เห็นหลาย ๆ บรรยากาศ
แต่สุดท้ายก็เลือกพักแค่2ที่เพื่อความสะดวกในการจัดการสัมภาระต่าง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังคำนึงถึงทำเลด้วย เลือกที่พักใกล้ๆแหล่งเดินเล่นตอนเย็นอย่างถนนริมแม่น้ำ
ๆ ครับทำให้สะดวกขึ้นเยอะ และการเลือกเดินทางช่วงสุดสัปดาห์ ก็เหมือนจะทำให้ได้เห็นกิจกรรมพิเศษด้วย อย่างถนนคนเดินริมน้ำ
ใช่เลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยบันทึกนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพนมเปญเป็นเมืองที่เข้าถึงง่ายนะคะ เหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวที่อยากผสมผสานการเรียนรู้วัฒนธรรมเข้ากับความสนุกของเด็กๆ
ครับ
การเปิดใจแล้วก็ปรับแผนตามความสนใจของลูกเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้การเดินทางมันมีความหมายมากขึ้นจริง
ครับผมว่าสิ่งที่น่าสนใจหรือน่าจะลองคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ก็คือ การเดินทางที่ออกแบบโดยคำนึงถึงจังหวะและความสนใจของเด็กเป็นหลักเนี่ย มันให้ประสบการณ์และความทรงจำที่แตกต่างจากการเดินทางแบบผู้ใหญ่ ที่เรามักจะวางแผนเก็บให้ครบทุกจุดเช็คอินยังไงบ้าง
ๆ อ๋อค่ะ เป็นมุมที่น่าคิดนะคะ
ครับผม คุณค่าหรือความหมายที่ได้มันอาจจะต่างไปจากที่เราคุ้นเคยก็ได้นะครับ ลองเก็บไปคิดกันต่อยอดดูได้ครับ